สวัสดีครับพี่ๆครับผม สวัสดีครับพี่ๆครับที่เข้ามานะครับผมไม่ทราบได้ยินเสียงไหมครับ หน้าคูปอง อืม สวัสดีพี่ๆครับที่เข้ามานะครับ มาวันนี้มาพบกับผม ช่อง Eddie Ford นะครับ กับช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับผมกับชุด ตัว Everest นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับชุด Everest Wildtrak นะครับตอนนี้นะ ตัวนี้จะเป็น Everest Wildtrak นะครับผมกับตัวแรปสีเขียวนะครับกับเป็นงานชุดแต่ง Victor นะครับแล้วก็ ในส่วนของคันนี้นะฮะ จะเป็นกระจังหน้าเป็นแบบแลนดอนนะครับผมเป็นแบบรูปม้านะอ่าสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับพี่ๆครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับผมฝากกดหัวใจให้คนละหนึ่งดวงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมคันนี้นะครับนี่เลย สวัสดีครับพี่ๆครับขอบพระคุณนะครับที่กดหัวใจให้ผมนะครับสำหรับผม Eddie Ford นะอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนี่เองนะครับผมนี่นะฮะ กับคันนี้นะครับผมจะเป็นตัว Everest ตัว Everest สีเขียวเนาะจะพาไปดูสองคันนะครับผมมีสีเขียวคันนี้นะฮะรับหลังคาสีขาวนะแล้วก็จะมี สีเขียวคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับผมเป็นแรปหลังคาสีดำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันจะเป็นสีขาวนะครับอยู่ด้านนอกเนาะจะเป็นตัว Everest Sport นะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับผม ที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดหัวใจให้น้องหน่อยนะครับผมให้ถึงสักห้าร้อยดวงนิดนึงนะครับ อ่านะฮะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะพามาชมที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดหัวใจให้น้องหน่อยนะครับผมให้ถึงสักห้าร้อยดวงนิดนึงนะครับ อ่านะฮะโอเคนะครับผม นะครับผม นี่เนาะ ข้างในของเขาจะเป็นสี Ambient Light ด้วยนะครับผมด้านในนะครับเห็นไหมฮะ จะเป็นไฟแบบ Ambient Light ทั้งคันเลยนะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้เป็นตัว Everest Wildtrak เนาะจะเป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับพร้อมเบาะไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ๆครับ อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียผมพาไปชมคันนี้เลยดีกว่า สำหรับผมเป็นตัว Everest Wildtrak นะครับผมเป็นตัว Everest Wildtrak นะเป็นตัวสีเขียวนะครับเป็นตัวสีเขียวนะ สวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับพี่ๆครับ อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Everest Wildtrak นะแล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะจะเป็นไฟแบบลูกแก้วนะครับผมจะเป็นเป็นแบบไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยจะเล่นลายก็คือจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับผมเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนาะจะเป็นกระจังหน้าเป็นแบบ ทรง แลนดอนนะครับผมเป็นรูปม้าแบบนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆครับผมเข้ามา ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมฝากกดหัวใจให้น้องหน่อยนะครับขอบคุณนะครับผม สำหรับผู้ติดตามเข้ามาชมกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนาะเป็นตัวสีเขียวนะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ย ราคาครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ล้านเก้าสามเจ็ดนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะหนึ่งเก้าสามเจ็ดนะครับ นี่เลยสำหรับคันสีเขียวเนาะโอ้ยขอบคุณนะครับผมที่ปั๊มหัวใจให้นะครับผมอยากได้สัก หนึ่งพัน ดวงได้ไหมเอ่ย ฝากเคาะสักคนละครั้งสองครั้งนะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัว Everest Wildtrak นั่นเองนะครับเป็นตัวสีเขียวนะ สำหรับคันนี้นะครับผมจะพาไปชมสองคันสามคันสี่คันนะมีสีเขียวหนึ่งคันนะครับผมแล้วก็ อีกคันหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะเป็นตัว Everest อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีคันสีขาวนะคันนี้เป็นคันสีเขียวนะครับผมคันนี้เนี่ยเรา wrap สติกเกอร์มานะครับผม เป็นสไตล์แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับกับขุมกำลังเขาเนี่ยสองร้อยสิบแรงม้าเลยทีเดียวนะครับผมเป็นตัว bi-turbo นะ นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นชุดแต่ขุมกำลังเขาเนี่ยสองร้อยสิบแรงม้าเลยทีเดียวนะครับผมเป็นตัว bi-turbo นะ นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นชุดแต่ขุมกำลังเขาเนี่ยสองร้อยสิบแรงม้าเลยทีเดียวนะครับผมเป็นตัว bi-turbo นะ นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นชุดก็ กระจังหน้าของเขาจะเป็น สีดำนะครับผมแล้วก็จะเล่นลายสีกระจังหน้าของเขาจะเป็น สีดำนะครับผมแล้วก็จะเล่นลายซิกขึ้นนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมเล่นลายสติกเกอร์ก็คือ คันนี้นะครับผมเล่นลายสติกเกอร์ก็คือ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์ Wildtrak อยู่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็
ตัวนี้นะครับ
ในส่วนของด้านหลังเนาะ
ก็จะเป็นสัญลักษณ์
จะเป็นชุดแต่งเนี่ย
Wildtrak อยู่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนาะจะเป็นชุดแต่งเนี่ย
อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเขาคันนี้นะครับผมจะเป็นชุดแต่งเป็นแบบออกท่อคู่แบบนี้เลยนะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ นี่นะตัวนี้เนี่ยจะจัดมาเป็นท่อ เอช เค เอส นะให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ พี่ครับ Ford Raptor กับ Ford ตัวธรรมดาขนาด เท่ากันไหมครับ หมายความว่าไงเอ่ยครับพี่ครับ Ford Raptor กับ Ford ตัวธรรมดา ขนาดเท่ากันไหมเหรอ เดี๋ยวผมให้ดูคันนี้เลยแล้วกันนะฮะ นี่นะถ้า Raptor จะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าอันนี้ให้ดูแล้วลูกค้านะ ถ้า Raptor ของเขานะฮะ ตัวนี้เนี่ยของเขาจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับผม นะ ขนาดตัวรถนะครับผมตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึงเห็นไหมฮะ ด้วยด้วยตัวของ ของโป่งโป่งหน้านะของเขาจะใหญ่กว่านิดนึงแล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยโป่งเขาจะไม่ไม่ไม่ล้นมานะครับผมเห็นไหมฮะ ตัวนี้เนี่ยโป่งของเขาจะไม่มีมานะครับผม นะตัวนี้ไม่มีโป่งมาให้นะ ตัวนี้ไม่มีโป่งมาให้นะครับผมสำหรับ ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ไม่มีโป่งมาให้นะ นี่เลย ถ้าเทียบตัวแบบนี้นะครับผมไม่มีโป่งมาให้กับมีโป่งนะครับผม แล้วก็ คันนี้นะครับอ่ะผมพาไปชมด้านในบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับพี่ๆครับ ด้านในคันนี้นะครับผมเราเปิดเข้ามาเนาะ ด้านเราเปิดเข้ามาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบาะ เป็นสีดำนะครับผมตัดกับได้สีส้มแบบนี้เลยเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak อยู่แล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับแบบแปดทิศทางนะครับผม คุณเนกกลับแล้วล่ะครับ นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนาะจะเป็นเกียร์ e-shifter มีเจ็ดที่นั่งเทอร์โบคู่สิบ speed ขับสองไหมครับ มีนะครับผมเป็นตัวไทเทเนียมนะ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมก็มีนะครับผมก็คล้ายๆจะเป็นกับตัวตัว Wildtrak แบบนี้ละกันนะฮะอ่าอันนี้ผมให้ดูเบื้องต้นเนาะ ก็ จะเป็นอ่าตัวเกียร์ e-shifter สิบ speed เหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นตัวขับสองนะเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะเป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed นะครับแต่ว่าไม่มีปุ่มบิด โฟร์ wheel นะฮะคิดอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็ด้านในจะมีไฟ ambient light อย่างนี้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ จอขนาดสิบสองนิ้วเท่ากันนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แบบนี้เหมือนกันจะมีควบคุมนะฮะ พวกเตือนออกนอกเลนอะไรต่างๆตัวนี้มีให้เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอหน้าปัดของเขาจะเป็นแบบนี้เลยเป็นดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ Ford อ่า Everest มีไหมนี่ฮะตอนนี้เราอยู่กับ Ford Everest เลยนะครับผมคุณฝ้าย ซี อี โอ นะ ตอนนี้เราอยู่กับ Ford Everest นะครับผมคุณฝ้าย นี่เนาะ นี่ฮะ นี่ก็เป็น Everest นะครับผมสีขาวเนาะ ตัวนี้ก็สีเขียวนะฮะตัวนี้รับสีเหมือนกันนะคุณฝ้ายนะฮะ อ่าทักทักแอปบ้านเขียวกดหน้าลิงก์ได้เลยนะครับผมคุณฝ้ายครับ นะฮะ แล้วก็ คันนี้ก็เป็น Everest เหมือนกันนะฮะ เป็นสปอร์ตครับสปอร์ตครับนี่คือ Everest Sport หรือว่าอะไรเอ่ยครับพี่นพนะฮะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอเวอเรสต์เหมือนกันนะครับเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวผมพาชมก่อนเนาะสำหรับด้านในคันนี้นะครับพี่ๆ นี่นะฮะ ด้านในของเขาคันนี้ก็เป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับผมนี่นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับพี่ๆครับ นี่เนาะเพราะว่าเราเอาของเนี่ยคืนให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็จะเป็นพวกกระจังหน้าหรืออะไรต่างๆเราคืนอะไรให้กับคุณลูกค้านะครับผมบางคนเนี่ยเจ็ดที่นั่งสปอร์ต ขับสองเทอร์โบคู่สิบ speed ไม่มีครับไม่ได้ทำมานะฮะ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตไม่มีทำมานะครับผม จะเป็นรุ่นไทเทเนียมมากกว่านะถ้าสปอร์ตเนี่ยจะเป็นหก speed เครื่อง สองพัน ธรรมดาเลยนะครับผมจะไม่มีนะ จะไม่มีรุ่นสปอร์ตเทอร์โบคู่นะฮะ ไม่มีครับผมไม่ได้ทำขึ้นมานะครับ อ่านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัวเอเวอเรสต์นะครับผม นี่นะตัวนี้ก็จะเป็นเอเวอเรสต์ สวยๆเลยนะครับผมพี่ๆครับ wrap สีหนึ่งคันนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมนะพาไปเจาะนะครับผม ตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์นะหนึ่งคันนะครับโอ้ขอบคุณนะครับผมวันนี้หัวใจขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อย ดวงเลยทีเดียวนะครับผม แสดงว่าน้องเซลล์ส่งผิด อันนั้นไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผม อ่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อ่า พี ซี โอ พี ซี โอ ดูตัว เอเวอเรสต์ ใช่ไหมจ๊ะ อ่าจบสดพร้อมรับรถเลยไหมครับพร้อมรับรถเลยครับ พี ซี โอ นะฮะ พี ซี โอ ฝ้ายนะพร้อมรับรถได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีอีกคันนึงเป็นคันนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่าตัวนี้คันนึงเนาะเป็นตัวสีเขียวเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวอ่า บีมอันนี้อะไรนะ สปอร์ต อ่าตัวนี้เลยครับเป็นตัวสปอร์ตขับสองนะตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตขับสอง เจ็ดที่นั่งนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นตัวสปอร์ตขับสอง เจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ก็แต่งอีกสไตล์นึงนะครับผมกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าอ่าพื้นๆเนาะ จะ ไม่ใช่เป็นแบบมีซี่ๆนะครับผมอ่าแบบนี้เนาะ แล้วก็ผมพาไปชมด้านข้างเนาะนี่ตัวนี้คือแม็กเดิมๆของเขาเลย
ซื้อต่อนะท่าเนี้ย
โอ้ เดี๋ยวคุณก็มาแย่งลูกค้าของทีมผมไปอีก แล้วก็คันนี้นะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กแบบเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยคันรถผมถ่ายแล้ว อ่าผมพาไปชมด้านในเนาะสำหรับตัวสปอร์ตนะครับ นี่ฮะ ตัวสปอร์ตของเขานะครับผม นี่เลยนะครับของเขาเนี่ยจะเป็นสปอร์ตแบบนี้เนาะภายในของเขาเนี่ยจะเป็นตัวอัปเกรดมาจะเป็นจอ สิบสอง นิ้วเท่ากับตัวท็อปเลยนะครับพี่ นะฮะ อยากได้เจ็ดที่นั่ง ไม่เน้นขับสี่ก็ตัวนี้ได้เลยครับพี่เนี่ยตัวสปอร์ตนะตัวนี้ตัวสปอร์ตขับสองนะครับได้ออปชั่นครบนะครับผมจะเป็นหน้าจอสิบสองนิ้วกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะฮะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะฮะไม่มีเทอร์โบคู่นะครับผมเห็นไหมฮะสีเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทานะฮะเห็นไหมฮะ สีเดิมของเขาจะเป็นสีเทาเนาะแล้วเขาก็มา wrap สีเป็นสีเขียว อย่างนี้เราดูอย่างนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นสีเทานะแต่มา wrap เป็นสีเป็นสีเขียว นะครับ ถ้าเน้นสิบ speed นะครับผมพี่ต้องไปเล่นไทเทเนียมนะฮะ ไปเล่นเป็นโดดเป็นตัวไทเทเนียมมาอยู่มาล้านเจ็ดนะครับผมไปอยู่มาสิบเจ็ดเนาะเทอร์โบคู่ นะฮะไม่มีสปอร์ตทางนั้นพี่ต้องเล่นไปเป็นตัวอ่าไทเทเนียม ขับสองนะครับผมเป็นเกียร์สิบ speed นะ อืม จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อยสิบ แรงม้า เกียร์สิบ speed นะครับผม อ่าเหมือนที่พี่เข้าใจเนาะแล้วก็ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter สิบ speed นะครับผม นะฮะพี่นพนะพี่นพนะ อ่าหรือพี่พี่นพพี่นพ ทักแอปบ้านเขียวมาได้เลยนะครับผมพี่พี่นพครับนะฮะ นี่นะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะฮะอีกหนึ่งคันนะครับผม พี ซี โอ ฟ้าเนาะ พี ซี โอ ฟ้าสนใจรุ่นไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมช่วยดูให้นะตัวนี้เห็นไหมฮะตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตเนาะนี่ เอ่อเหลือสีอะไรบ้างครับในสต็อก พี่นพอยากได้สีอะไรเดี๋ยวผมดูให้ครับผมนะฮะพี่นพอยากได้สีอะไรผมดูให้ได้เลยเนาะ แล้วก็คนนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ของเขาเนี่ยจะเล่นเป็นตัวสีเขียวเนาะเป็นตัวสีเขียวอีกหนึ่งคันนะครับผมพร้อมเอ่อเป็นท่อคู่ท่อหลอกนะเป็นตัวท่อคู่ท่อหลอกแล้วเดี๋ยวผมจะดูซิ ว่าคันนี้เอาอะไรคือลูกค้า นี่นะ เป็นไฟฟ้านะครับผมเป็นตัวไฟฟ้านะเปิดขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อะไรเราคือเรียกคุณลูกค้านะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ เราคือเรียกคุณลูกค้าไปด้วยนะครับอ่านะฮะ ถ้าเราจะปิดนะครับผมเรากดที่ตรงนี้เนาะ นี่เลยครับ สีขาวนะครับได้เลยพี่นพเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับผมเดี๋ยวผมลงไลฟ์เสร็จแล้วผมเช็คให้ได้เลยนะครับหรือพี่นพนะฮะกดจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็พี่นพ add add วันเขียวไปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนตอบเองนะพี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับผม จะเป็นนี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสปอร์ตนะเป็นตัวสปอร์ตเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะแล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction เหมือนกันจะได้ออปชั่นเป็นตัวไทเทเนียมนะครับได้กล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคัน มีช่วยเตือนออกนอกเลนช่วยขับตามคันด้านหน้านะครับคันนี้มีให้หมดทุกอย่างแล้วเหมือนกันนะครับผม ยกเว้นก็คือไม่มีเครื่องสอง อ่าไม่มีเทอร์โบคู่แล้วก็เกียร์สิบ speed แค่นั้นเอง นะฮะแล้วก็ไม่มีสลูปเพราะถ้ากลัวสิบ speed ไทเทเนียมปุ๊บเนี่ยจะมีสลูปให้เลย นะครับสำหรับคันนี้เนาะ อ่านี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัว
โอ้ยนู่นนี่ว่าโน่นไอ้ เฮียแม่งหลอกแม่งหลอก
เนี่ย รถใครอ่ะ นี่ดูทีมงานครับผม มารอถ่ายรูปรถกันนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตัวเอเวอเรสต์เหมือนกันนะครับผม อ่านี่นะอันนี้ก็เป็นตัวเอเวอเรสต์เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ เอเวอเรสต์ของเราตอนนี้ที่มีตอนนี้ก็มีมาสี่ห้าคันแล้วนะครับผม มีสีขาวคันหนึ่งนะสีเขียวคันหนึ่งแล้วก็นี่สีเขียวคันหนึ่งนะครับผม นี่ฮะ
ปั๊มเบรกยี่สิบสองแซด
แล้วก็นี่ฮะอีกหนึ่งคันนะครับผมตัวเอเวอเรสต์นะ นะตัวนี้เป็นตัวเอเวอเรสต์สปอร์ตเหมือนกันนะครับผมแต่คันนี้เป็นสีขาวนะครับ Apple CarPlay รองรับแบบไร้สายใช่ไหมครับใช่ครับพี่ครับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายทั้งหมดนะครับผม ราคาเท่าไหร่นะฮะคุณอ่า คุณศักดานะฮะคุณศักดาตัวไหนเอ่ย คุณศักดาเป็นตัว Everest ใช่ไหมครับเป็นตัว Everest ตัวไหนครับเป็นตัวไทเทเนียมอ่าเป็นตัวสปอร์ตใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นตัว Everest Wildtrak หรือว่าเป็นตัว เอ่อไทเทเนียมนะครับผมนะฮะตอนนี้เราไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าพี่ศักดาดูตัวไหนนะครับผม นะฮะ นี่เลยฮะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นงานชุดแต่งอ่าวิกเตอร์เหมือนกันนะฮะแต่ว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยจะใส่เป็นตัวรูปม้านะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นตัวรูปม้าเนาะ ขอบคุณมากนะครับผมกับการแชร์เนาะ คันสีขาวเนี่ยครับโอเคคันสีขาวคันนี้นะครับผมเป็นตัวเพิ่มออปชันนะพอเป็นตัวเพิ่มออปชันเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับผม หนึ่งห้าแปดศูนย์นะฮะที่ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาคือได้กล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับผมแล้วก็จะได้ Adaptive Cruise Control นะฮะจะได้ขับตามคันด้านหน้าช่วยเบรก ถึงจุดหยุดนิ่งด้วยเว้ยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของเขาเนี่ย คันนี้เนี่ยคือเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมล้อแม็ก เท่าไหร่คะล้อแม็กตัวนี้ขอบยี่สิบนะครับผมขอบยี่สิบเนาะ ยางสองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะครับคุณอ่า คุณเอิญชื่อพลอยนะครับผมคุณเอิญชื่อพลอยนะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ที่เข้ามาชมฟาร์มเอเวอเรสต์นะวันนี้อยู่กับฟาร์มเอเวอเรสต์นะฮะมีทั้งหมดสี่คันนะฮะ คันสีขาวตัวนี้หนึ่งคันนะครับ แล้วก็ สีเขียวหนึ่งคัน สีขาว แล้วก็นี่ก็สีเขียวอีกหนึ่งคันนะครับผม เนี่ยอันนี้คือทีมงานของเราอยู่ที่ Ford Auto ปทุมทั้งหมดนะครับผมนี่ฮะ พี่ๆทีมงานของเรานะครับผมที่ก็จะเตรียมส่งมอบรถลูกค้ากันนะครับผม ภายในสิ้นเดือนนี้ก่อนปีใหม่นี่เองนะครับสำหรับตอนนี้เนาะ ไม่ต้องกลัวว่าจองรถแล้วจะเป็นไงบ้างนะครับผมดูการสไตล์แต่งรถของเราจากที่นี่ได้เลยนะครับพี่ๆครับ นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมคันนี้แล้วกันเนาะ อ่านะครับตัวนี้เนาะก็ใส่เป็นล้อขอบยี่สิบเหมือนกันนะฮะ ล้อขอบยี่สิบยางสองเจ็ดห้า อาร์ ยี่สิบเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะจะเป็นชุดแต่งหน้าวิกเตอร์นะครับแล้วก็เท่าไหร่ คะแบบนี้คือเท่าไหร่นี่คืออะไรครับล้อแม็กใช่ไหมฮะหรือว่ารถครับผม เช็คสต็อกให้หน่อยนะครับโอเคพี่ยโสนะพี่ยโสอ่าเช็คมาอ่าทักทักแอปบ้านเขียวมาหาหาผมแล้วนะเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับพี่เป็นตัวไทเทเนียมนะครับเป็นตัวไทเทเนียมขับสองเนาะโอเคได้เลยครับพี่ครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมดูให้นะ ล้อนะครับถ้าล้อตัวนี้เนี่ย มันเอาของเก่า turn ไปนะครับผมเอาของเก่า turn ไปเนี่ยอยู่ประมาณสอง ยี่สิบ ยี่สิบ เค นะครับผมวัน ยี่สิบ เค กว่าๆเนาะ สำหรับล้อยางชุดนี้นะครับผมนะฮะแต่เราของเก่า turn นะผมไม่รู้ว่าเอ่อของพี่พลอยเนี่ย จะเอา turn หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นราคาเดี่ยวๆไปเลยนะครับพี่พลอยอันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะ อ่าตัวนี้เนาะ นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้นะเป็นตัวสีขาวนะครับผม wrap กับสีดำแบบนี้เลยนะครับผมตัวสีขาว wrap หลังคาดำนะครับก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ถ้า turn ครับประมาณยี่สิบกว่าๆเนาะเหมือนที่ผมแจ้งได้เลย นะครับ นี่นะ อยู่ที่หนึ่งนะฮะ อยู่ที่ลายล้อแม็กด้วยนะครับพี่หนึ่งอยู่ที่ลายล้อแม็กด้วยอยู่ที่ยางด้วยผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นยางตัวนี้แล้วล้อประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นงานล้อเทียบเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยของเรารับประกันถึงสิบปีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับล้อชุดนี้เนาะ นี่ฮะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะครับผม จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้อ่าโอเคครับพี่ครับผมเห็นแล้วนะครับ พี่พี่พี่นพนะผมเห็นแล้วนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับผม นี่เลยสำหรับตัวนี้เป็นตัวเอเวอเรสต์หนึ่งคันนะฮะเอเวอเรสต์หนึ่งคันนะครับผม สวยๆหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับพี่ นี่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ ผมจะขอมาชมตัวนี้หน่อยเนาะเป็นตัว เรนเจอร์บ้างนะครับผมกับชุดแต่งหน้าวิกเตอร์นะครับผมเนี่ยกระจังหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมกับตัววิกเตอร์เนาะ กระบะตัวไหนสายแคมปิ้งนี่เลยครับพี่ ถ้าเกิดพี่ไม่เน้นขับสี่นะตัวนี้ขายดีเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะตัวนี้ขายดีเลยทีเดียวราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าหนึ่งเก้าแค่นั้นเองนะครับ นะฮะตัวนี้เนาะเป็นตัว เอ่อ เอ็กซ์ แอล เอส เนาะครับผมใส่ชุดแต่งหน้า Raptor เนาะไอ้ชุดแต่งหน้า Victor นะครับผม แล้วก็ใส่ล้อขอบยี่สิบเนาะตัวนี้ใส่ล้อขอบยี่สิบเหมือนกันเป็นดอก เอ ที นะครับผม นะฮะตัวนี้เนาะเป็นดอก เอ ที เหมือนกันแล้วก็ด้านหลังของเขานะครับผม ก็ จะใส่ roll bar มาเป็น roll bar ของอ่า Hamer นะครับผมเป็น roll bar Hamer เนาะแล้วก็ตัวล้อคิ้วล้อเนี่ยให้มาจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะเหมาะกับสายแคมปิ้งสายลุยตัวจริงเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ขับสี่นะตัวนี้เป็นตัวขับสองต้องบอกก่อนนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็จะเป็นงานกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นงานกันชนเป็นงานกันชนเหล็กนะครับผมเป็นงานของ Hamer เนาะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะครับผมจะเป็น Ford Ford แปะเข้าไปกับฝากระโปรงนะครับค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ อ่า มีรถหลายๆคันนะครับผมอยู่ที่โชว์รูมของเรานะฮะ พี่ๆสนใจที่จะเข้ามาสอบถามนะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับผม นะฮะ นี่ฮะโชว์รูมของเราที่ส่งมอบรถของเราใหญ่กว้างขวางมากครับผมแล้วก็เราจะเตรียมส่งมอบรถกันนะครับผมก็อีก สองสาม วันนี้ก็อีกหลายคันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอเวอเรสต์หรือว่าตัว Ranger นะครับผมนี่ฮะจอดรวมกัน ประมาณ สี่ห้า คันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตอบไลฟ์ของพี่ๆก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้นะครับ สำหรับ ชุดนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัว Everest นะครับผมตัว Everest เนาะ ล้านห้าแปดศูนย์นะครับผมหนึ่งห้าแปดศูนย์นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Ranger นะครับผมตัวเป็นตัว Ranger นะครับ นี่เลย
สวยกันเงาแวบนะครับ ได้ดีมาก
ขยันอำด้วยนะ นี่ครับอ่าแล้วก็ อีก สามสี่ คันนะครับผมนี่นะที่เตรียมส่งมอบรถกันนะครับ อ่ายังไงแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันช่วงเย็นๆแบบนี้นะก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศแบบนี้ไปนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็น คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Everest เหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยไปเล่นลายดำนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็น Everest เล่นลายสีดำนะ สำหรับตัวนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ จอดคู่กันสอง สองคันสองสไตล์นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Everest นะฮะเป็นตัว สปอร์ตนะครับผมเป็นตัวสปอร์ตนะก็เป็นล้านห้าแปดศูนย์นะฮะกับตัวนี้เนี่ยล้านล้านเก้าสามเจ็ดนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขับสองนะครับ นี่เลย ขับสี่ขับสองนะ แล้วแต่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับผมว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ รอๆแบบนี้ไปเลยนะครับพี่ๆอ่านี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้เนาะก็จะใส่เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบเหมือนกันนะครับ ล้อแม็กขอบยี่สิบเหมือนกันเนาะ สำหรับคันนี้นะครับผมล้อแม็กขอบยี่สิบ แล้วก็ใส่ยางเป็น Open Country เลยทีเดียวตัวนี้เนี่ยก็เป็นยางโตโยต้าเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะคนละสเต็ปกับคันเมื่อสักครู่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะ wrap สติกเกอร์สีสีขาวกับสีดำเพื่อตัดกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบพี่พลอยก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปตอบเพจก่อนนะขอบคุณครับ